En gang kun meget kort, de aldrig rigtig sammen. Det var rigtig, de havde det rigtig godt sammen.
Vi har en masse
Nå, går han op i det? Er det rigtigt?
De laver sådan en bane til lands til vands og i luften der på deres areal.
Det er jo et problem med
สวัสดีจ้าพี่น้องมาฮอดหม่องปิกนิกแล้วยายอรจะมาหา เลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งว่าจะมีบ่ ให้เขาเจ้ากินไปเพิ่นกินอยู่หม่องเขาเจ้ามาเลี้ยงงัวมีแต่ขี้งัว <laughs> มีแต่ขี้งัวพี่น้องเอ้ยหม่องกินข้าวก็ได้โอ้ยฝรั่งเอ้ย ยายอรมาหาเลาะป่า มีเห็ดไหมจะมาเลาะดูว่ามีเห็ดไหมจ้า ป่า ทางยูแลนด์นะจ๊ะ จะมีไหมเห็ด คือจังแห้งแท้ฝนบ่ตกพี่น้อง ฝนบ่ตกก็สิคือกันกับทางพุ่นล่ะคือ ฝนไม่ตกเลยนะเนี่ยแห้งๆจะมีเห็ดบ่น้อบัดนี้เฮ็ดแต่ใส่กระโปรงเข้าป่าบัดนี้พี่น้องเอ้ยใส่กระโปรงเข้าป่านะเนี่ย ป่าเป็นไปจั่งซี้จ้ะพี่น้อง บ่เป็นตามีเห็ด อืม ไม่เป็นตามีเห็ดหรอกค่ะ เดี๋ยวมาเดินดู โอ้ยอันนี้หลายหลายทากไปเหยียบหัวทากเบนเบิดแล้วบ่นี่ ทากเยอะตัวทากเยอะจัง ป่า วันนี้บรรยากาศดีมากเลยจ้ะ วันนี้ยายออนไม่ได้เอาขากล้องยาวมา ยายออนเดินหนีฝรั่งละ มากินข้าวก็มากินข้าวในคอกงัว <laughs> หมองเขาเจ้าเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องนี่มีแต่ขี้งัวนี่ มีแต่ขี้วัว มีขี้วี มีแต่ขี้วัว ขี้เดียดขี้วัว เอา บรรยากาศรอบๆไร่ เราจะเดินกลับแล้วไปหาเห็ด ไปเลาะป่า